เดี๋ยวบึ้มเดี๋ยวบึ้ม
บึ้มไม่เป็นไร
ลืมไปลืมตั้ง เปลี่ยนชื่อใหม่
สักเบิร์บมาขับสักคันดิ
มีคันเดียว
ออสการ์เลยคุณหนุ่ม
อะไรบินผ่านแวบๆ โอ้โหแม่ง
สวยอวกาศ
ยังจะผ่านอีกเนาะ
เอ้า license ฮอก็หายอะไรวะมีวันหมดอายุด้วยไงเนี่ย license ฮอไปซื้อไหนอะ
ไม่รู้ นู่นนะฮะ ตรงดี DMV นู่นน่ะ ในอาเทล่าคุณหนุ่ม
คุณดิวคุณต้องพาผมไปอาเทล่าแล้วล่ะ
ลงจอดไม่เห็นยากเลยวะเหี้ย
ไปเลย
เครื่องบินนุบ
กดเผื่อไว้ 900,000
แน่จริงแน่จริงซื้อเจ็ตเด็กคุณหนุ่มไอ้คุณศักดิ์
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
900,000กู
อะไรอะไร900,000
User joined your channel.
มาชดใช้คุณโอเลย
พี่โอไม่ได้อะไรมานี่
ปืน
ปืน
ใบพัดท้ายหายด้วยนะ
ชุด
เฮ้ยเมื่อกี้ผมชนฮอนะทำไม
ลูก
ฮอไม่เป็นไรวะ
โอเคคุณดิวเข้า safe zone แล้วจอดซ่อมก่อน
ทำไมฮอไม่เป็นไรวะ
<laughs> ว้า
โอ้โหไอสักมึงเอามาเลย900,000กู
อ้าวตาย
เอ้าคุณดิวไม่ทำไมอ่ะก็